สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับคุณนุ้ยอีกนะคะ วันนี้คุณนุ้ยมีกิจกรรมสนุกสนุกมาฝากเด็กๆนะคะ คือกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ คือเรื่องสีเต้นระบำค่ะ เราไปพบกับอุปกรณ์กันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ชนิดแรกนะคะก็คือนมนะคะ จะเป็นนมจืดนะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือซันไลต์นะคะ ต่อไปอุปกรณ์ชนิดที่สามนะคะก็คือสีผสมอาหารนะคะ จะมีสีส้ม สีเขียว สีม่วง และสีน้ำเงินนะคะ แต่สีเด็กๆสามารถใช้สีอื่นๆได้นอกเหนือจากของคุณนุ้ยได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปนะคะก็คือ cotton bud นะคะ อ่าเด็กๆได้ทราบอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ ว่าสีเต้นระบำเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง งั้นคุณนุ้ยให้เวลาเด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆได้เตรียมอุปกรณ์กันแล้วใช่ไหมคะ เรามาลงมือทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะเทนมใส่จานนะคะ อ่าเราค่อยๆเทนะลูกนะ ระวังหกนะคะ อ่าขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะใส่สีผสมอาหารนะคะ เราจะหยดลงทีละหนึ่งสีนะคะ เด็กๆสามารถหยดไปทั่วจานได้เลยค่ะ อ่าสีแรกนะคะ สีเขียวนะคะ สีแดงค่ะ เด็กๆสามารถหยดได้ หนึ่งถึงสอง หยดหรือสามหยดก็ได้นะคะ ตามความเหมาะสมตามความใจชอบของเด็กๆนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะนำ cotton bud นะคะ ไปจุ่มลงที่ซันไลต์แล้วก็เอามาจุ่มลงที่จานนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้าง ว้าว มันเกิดปฏิกิริยาอะไรคะ สีอะไรลูก สีอะไรคะ สีเต้นระบำเก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีเต้นระบำเลย สีของเราก็จะกระจายไปทั่วจานเลยใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆคะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เราทดลองวิทยาศาสตร์กันไปแล้ว เด็กๆลองสังเกตว่ามันเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้างคะ ปฏิกิริยาอะไรบ้างคะ อ่าสีของเราจะผสมกันไปใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นสีเต้นระบำใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆคะเราได้ทดลองวิทยาศาสตร์กันไปแล้วนะคะ ทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรนะคะ เรื่องสีเต้นระบำค่ะอ่าเด็กๆได้ทดลองไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอทดลองวิทยาศาสตร์มาฝากครูนุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวครูนุ้ยจะมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย